สุดปลายฟ้าล้านนาตะวันออก ดินแดนที่สงบนิ่งอยู่ในอ้อมกอดของขุนเขาและธรรมชาติ เมืองที่แม้ธรรมชาติแห่งขุนเขาจะกีดกันออกจากโลกภายนอก แต่ธรรมชาติก็ได้ชดเชยด้วยการประทานความสมบูรณ์ให้ด้วยแม่น้ำสายเล็กๆที่กระจายตัวอยู่ภายในหุบเขา ก่อนที่จะไหลรวมกันเป็นแม่น้ำสายใหญ่ ไหลเคียงคู่ไปกับพื้นป่าอันอุดมสมบูรณ์และที่ราบลุ่มสำหรับการเพาะปลูก เป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมาตั้งแต่ในสมัยโบราณกาลตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์จวบจนปัจจุบัน แม้เวลาจะผันผ่านมาหลายศตวรรษ ที่นี่ก็ยังคงไว้ซึ่งความสงบงามของดินแดนที่มีเอกลักษณ์ของศิลปะวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของผู้คน ที่ยังคงเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจให้สักครั้งในชีวิตต้องหาโอกาสมาเยี่ยมเยือน นันทบุรีในอดีตกาลหรือจังหวัดน่านในปัจจุบัน มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานร่วมสมัยกับสุโขทัย เป็นเมืองในขุนเขาแห่งสุดท้ายของภาคเหนือ ที่ยังคงเอกลักษณ์ของตนเองไม่เสื่อมคลาย เป็นแหล่งรวบรวมของชนชาติไทยหลายชาติพันธุ์ในภาคพื้นล้านนา เมืองน่าน จึงเต็มไปด้วยความหลากหลายของวัฒนธรรมที่หลอมรวมชุมชน จากเทือกเขาสูงจนถึงพื้นราบ ปัจจุบัน น่าน ยังคงวิถีชีวิตที่อบอุ่น สัมผัสได้จากอาคารบ้านเรือนที่ไม่สูงมากนัก มีกำแพงเมืองที่โดดเด่น ด้วยเอกลักษณ์ของเมืองนันทบุรี อันเป็นเครื่องหมายของความยิ่งใหญ่ในอดีตกาล ด้วยเหตุนี้ จึงเป็นที่มาของความน่าอยู่ของเมืองน่าน เมืองแห่งความอาทรและเกื้อกูล ผู้คนมีอัธยาศัยไมตรี และมีขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาพความสงบงามของผู้คน เริ่มต้นตั้งแต่ยามเช้า ที่สายหมอกโอบกอดขุนเขา จนกระทั่งนาทีสุดท้ายของรัตติกาล ที่จะส่งทุกท่านที่มาเยือนดินแดนนี้ เข้าสู่นิทราด้วยความอบอุ่น จากสภาพที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของจังหวัดน่าน ที่ซุกซ่อนตัวอยู่ด้านตะวันออกสุดของล้านนา พื้นที่ 75% ของที่นี่เป็นภูเขาป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ ทอดตัวกั้นอยู่ทั้งทางด้านทิศตะวันออกและทิศตะวันตก วางตัวทอดยาวขนานกันจากเหนือลงใต้ เป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำหลายสาย เมืองน่าน จึงเพียบพร้อมด้วยแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ ที่ยังคงรอคอยผู้มาสัมผัสกับความบริสุทธิ์และงดงามไม่มีวันเสื่อมคลาย ผืนป่าอันกว้างใหญ่ของเมืองน่าน ได้ซุกซ่อนความงดงามของธรรมชาติไว้มากมาย ทั้งธารน้ำตกใหญ่หลายสาย ยอดเขาสูงที่มีความงามเฉพาะตัว พันไม้มีค่า อย่างชมพูภูคาที่ค้นพบที่นี่ที่เดียวในโลก แวะชมต้นกำเนิดแห่งแม่น้ำน่าน แม่น้ำที่เป็นส่วนหนึ่งที่ก่อกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยา รวมไปถึงลำน้ำว้า สถานที่ของการผจญภัยแห่งสายน้ำที่ติดอันดับ1 ใน 5ของเอเชีย ซึ่งยังคงรอคอยให้ผู้คนมาสัมผัสความงาม และการผจญภัยที่ยากจะลืมเลือน ถึงแม้ว่าการไหลบ่าของกระแสวัฒนธรรมและความเจริญในปัจจุบัน จะเข้ามามีบทบาทต่อผู้คนทั่วไป แต่คนเมืองน่าน ก็ยังคงรักษาวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามตามแบบอย่างที่บรรพบุรุษได้สั่งสมไว้แต่ก่อนกาล แสงแดดที่สาดทอแสงทองในยามเช้า สะท้อนให้เห็นภาพของวิถีชีวิตของคนเมืองน่าน ที่ตื่นขึ้นพร้อมกับความอบอุ่นในอรุณรุ่งของความประทับใจในวิถีชีวิตเกษตรกรรม ที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของล้านนา เสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วไป เมื่อได้มาเยือนเมืองน่านก็คือ อัธยาศัยไมตรีต่อผู้มาเยือน รอยยิ้มและภาพชีวิตที่จริงใจของคนเมืองน่านที่มีให้กันและกัน ความอบอุ่นและความมีน้ำใจของคนที่นี่ จึงเป็นอีกหนึ่งมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดใจอาคันตุกะ ให้ได้มาเยี่ยมเยือนนครแห่งความงดงามแห่งนี้
จะป่าน้องหลักลูกเจ้าบุตรหลาน ก็จะไปชมงานยังพระธาตุแช่แห้ง
จากเรื่องราวแห่งชาติภูมิ ที่ถ่ายทอดผ่านท่วงทำนองดนตรีของเพลงสอล่องNAN ได้บอกเล่าเรื่องราวและประวัติศาสตร์ของนครรัฐแห่งนี้ ที่เป็นศูนย์รวมของศิลปะวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าทั้งด้านสถาปัตยกรรมและจิตรกรรม ตลอดจนขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่โดดเด่นทั้งความงามและความเชื่อของคนเมืองNAN จะเห็นได้ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์แหล่งโบราณคดีดอยภูซางอันเป็นสถานที่ที่ค้นพบเครื่องมือเครื่องใช้โบราณในยุคหินที่ประณีตสวยงาม บ่งบอกถึงอารยธรรมที่เคยเจริญรุ่งเรืองในอดีต สถาปัตยกรรมที่ยังคงโดดเด่นและสวยงามยังมีให้พบเห็น พระธาตุแช่แห้ง ศาสนสถานศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่คงเอกลักษณ์ของสกุลช่างNAN พระอุโบสถวัดภูมินทร์ สถาปัตยกรรมอันโดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะ ที่รวมเอาโบสถ์วิหารและเจดีย์ไว้ในอาคารเดียวกัน ในลักษณะการจำลองแผนภูมิจักรวาล ตามความเชื่อแห่งพุทธศาสนา โดยมีพระประธานจตุรทิศประดิษฐานอยู่ภายใน และภาพจิตรกรรมฝาผนัง ที่นอกจากจะเป็นงานศิลปะอันงดงามและทรงคุณค่าแล้ว ยังได้ถ่ายทอดเรื่องราวของความเป็นมาในอดีตให้เราได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ทั้งหมดนี้ จึงทำให้NAN เป็นอีกหนึ่งจุดหมาย ที่เพียบพร้อมด้วยความงดงามของธรรมชาติ สายน้ำ วิถีชีวิต ศิลปวัฒนธรรม ที่เย้ายวนรอวันให้ผู้คนได้มาสัมผัสเสน่ห์ของเมืองที่ได้ชื่อว่า อยู่สุดปลายฟ้าล้านนาตะวันออก เมืองนันทบุรี จังหวัดNAN